นะครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องของวงจรไฟฟ้าสายสลับสำหรับในหัวข้อนี้ก็จะพูดถึงแผนภาพเฟเซอร์ มาดูว่าแผนภาพเฟเซอร์นั้นคืออะไร แผนภาพเฟเซอร์ก็คือการแสดงมุมเฟสของตัวสัญญาณไฟฟ้าสายสลับ จากที่เราได้ทราบมาแล้วว่าสัญญาณไฟฟ้าสายสลับเนี่ยมันเกิดจากการเหนี่ยวนำของขดลวด ที่อยู่ในสนามแม่เหล็กทำให้เกิดเป็นสัญญาณกระแสไฟฟ้าออกมา ซึ่งมันจะสลับค่าบวกค่าลบเนี่ยทำให้เกิดเป็นเฟสของคลื่นขึ้นมา ดังนั้น ตัวอุปกรณ์ที่อยู่ในวงจรไฟฟ้าสลับเนี่ยเมื่อมันทำงานอยู่ในกระแสสลับที่มัน มีการเปลี่ยนเฟสตลอดเวลาเนี่ยมันเลยเกิดเฟสขึ้นที่ตัวอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นด้วยทำให้เฟสของศักย์ไฟฟ้าแล้วก็เฟสของกระแสไฟฟ้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามตัวอุปกรณ์ที่ต่อกับสัญญาณไฟฟ้าสลับนั้น อย่างเช่น อุปกรณ์ตัวแรกก็คือตัวต้านทานหรือว่า resistor resistor เนี่ย ก็จะมีเฟสของกระแสที่ผ่านตัวต้านทาน แล้วก็เฟสของศักย์ไฟฟ้าที่ คร่อมตัวต้านทานอยู่เนี่ย มีเฟสที่ตรงกัน เพราะว่าตัว resistor นั้นไม่มีผลของความถี่ในการเปลี่ยนแปลงค่า ดังนั้น ค่าของเฟสที่เป็นกระแสกับศักย์ไฟฟ้าที่ตัวต้านทานเนี่ยจึงมีค่าเท่ากัน เมื่อเราพิจารณาที่เฟสของวงจร เช่นเรา พิจารณาที่จุด เส้นนี้นะครับ ก็จะพบว่า ตำแหน่งของเฟสเนี่ย ของ V ก็คือจุดที่อยู่มุม เก้าสิบ องศา ก็ตรงกับตำแหน่งของเฟสของ I ที่มุม เก้าสิบ องศาเท่ากัน ดังนั้นเฟสของ I กับเฟสของ V เมื่อเขียนเป็นแผนภาพเฟเซอร์แล้วเนี่ยก็ได้ว่ามันมีทิศทางเดียวกันก็คือมันทำมุมเท่ากันนั่นเอง อ่าโอเค นี่ก็จะเป็นเฟสของตัวต้านทานหรือว่าตัว R ต่อไปมาดูเฟสของตัวเหนี่ยวนำหรือว่าตัว inductor เนี่ย ตัวเหนี่ยวนำหรือว่า inductor เมื่อต่อกับสัญญาณไฟฟ้าสายสลับเนี่ย มันก็จะเกิดเฟสของกระแส แล้วก็เฟสของความดันศักย์เนี่ย ทิศทางที่ทำมุมกันอยู่ เก้าสิบ องศา โดยที่เฟสของศักย์ไฟฟ้าคือ วี แอล เนี่ยจะมากกว่าเฟสของ ไอ แอล เท่ากับ เก้าสิบ องศา ดูตามรูปนะนี่ก็คือเฟสที่ได้จากสัญญาณที่วัดโดยเครื่องออสซิลโลสโคปจะเห็นว่า สีม่วงนี่คือสัญญาณของ I แล้วก็สีส้มนี่คือสัญญาณของ V ที่ I เนี่ยมีเฟสอยู่ที่ ศูนย์ V จะมีเฟสอยู่ที่ เก้าสิบ นะก็จะเห็นว่า V มีเฟสมากกว่า I อยู่ เก้าสิบ องศา หรือถ้าเกิดว่าเฟสของ V เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟสของ I ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ ซึ่งน้อยกว่า V อยู่ เก้าสิบ องศาแบบนี้เป็นต้น โอเคนะครับ นี่จะเป็นเฟสของตัวเหนี่ยวนำหรือว่าตัว L เนี่ยที่มีค่าของ วี แอล มากกว่า ไอ แอล อยู่ เก้าสิบ องศา เมื่อเขียนเป็นแผนภาพเฟเซอร์ ก็จะได้ว่าเฟสของตัว V ก็จะมากกว่าเฟสของตัว I อยู่ เก้าสิบ อ่าเพราะว่าเวลาเราวัดมุมเนี่ยมันจะวัดทวนเข็มนาฬิกา ดังนั้น V ก็จะมีค่ามากกว่า I เท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเอง โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นเฟสของตัวเหนี่ยวนำดูตัวสุดท้ายนะครับนี่ก็คือเฟสของตัวเก็บประจุหรือว่า capacitor ตัวเก็บประจุนั้นก็จะมีเฟสของกระแสไฟฟ้าแล้วก็เฟสของศักย์ไฟฟ้าเนี่ยต่างกัน เก้าสิบ องศาเช่นเดียวกัน แต่ว่าเฟสของตัวเก็บประจุเนี่ยตรงที่เป็นกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะมีค่ามากกว่าศักย์ไฟฟ้าอยู่ เก้าสิบ องศาก็คือ I ของตัว C จะมีค่าเฟสมากกว่า V ของตัว C อยู่ เก้าสิบ อ่าเมื่อดูจากสัญญาณคลื่นจะเห็นว่าเมื่อสีส้มนี้คือตัว V สีม่วงนี่คือตัว I อ่าเมื่อ V อยู่ที่ศูนย์ I จะอยู่ที่ เก้าสิบ ก็คือ I มากกว่า เก้าสิบ องศา หรือถ้าสีส้มนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟสของ I ก็จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งมากกว่า เก้าสิบ องศานั่นเองอ่าเมื่อเขียนเป็นแผนภาพเฟเซอร์ก็คือที่ทำมุมตามทิศทางทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยก็จะพบว่าเฟสของ I ก็จะมีค่ามากกว่าเฟสของ V อยู่ เก้าสิบ องศาหรือว่ามุมฉากตามแผนภาพเฟเซอร์ตามนี้นั่นเองนั้นสรุปแล้วก็คือเฟสเฟเซอร์ของตัว R จะมีเฟสของ I และ V เท่ากันก็คือมีทิศทางเดียวกัน เฟสของตัว L ก็จะมีเฟสของ วี แอล เนี่ยมากกว่า ไอ แอล อยู่ เก้าสิบ องศา และเฟสของตัว C เนี่ยก็จะมีค่าของ ไอ ซี มากกว่า วี ซี อยู่ เก้าสิบ องศานั่นเองโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องของแผนภาพเฟเซอร์ แล้วก็สำหรับในหัวข้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ